สวัสดีครับ มื้อนี้ออกมาสวนตามเคย มาพ้อบักเบญพี่น้อง ปลูกไว้ 3-4 ปี 4 ปีนี่แหละพี่น้อง เห็นบ่ หมากสุกแล้วนะ สุกแล้ว หมากเบญใหญ่เด้อพี่น้อง หมากเบญ มันก็บ่สุกพร้อมกันหมดดอกเด้ ทยอยเก็บไป นี่หน่วยสุกก็มี หน่วยบ่สุกก็มี ท่านก็สิเอาหน่วยสุกซะก่อน นี่เป็นสีแดงสิพี่น้อง นี่บักเบญนะพี่น้อง ยืนอยู่กับดิน เอ้า มันเตี้ยๆ เขาเจ้าเฮ็ดหมากตอนมา นี่ เอ้ย หน่วยใหญ่อีหลีพี่น้องพุ้นล่ะ บักเบญบ้านเฮาแต่กี้ก็หาเก็บกินนำท่งนำนา มันก็บ่หน่วยใหญ่ปานนี้เนาะ นี่พุ้นล่ะ ใหญ่เด้พี่น้อง ใหญ่คักอยู่ งานี่มีบ่ มึงก่อน โอ้ งานี่ค่อยดกปานใดต้นนี่ พุ้นพี่น้องต้นพุ้น เดี๋ยวสิลงไปต้นทางใต้ อย่าต้นที่มันหลาย ดกเลยต้นนี้พี่น้อง สุกหลายอยู่เว้ย นี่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  วันนี้กำลังเหิม บ่สุก นี่หน่วยสุก โอ้ เดี๋ยว <laughs> เก็บบักเบญมื้อนี้ ปลูกไว้ 3-4 ปีเต็มพี่น้อง 4 ปีเต็ม ก็ได้ผลผลิต เป็นที่น่าพอใจอยู่ <laughs> มันเข้าท่าอยู่เด้ล่ะ เห็นแต่เขาขายนำตลาดของป่า วันนี้มันเป็นอยู่สวนเฮาแล้วบัดนี้ โอ้ นี่เด้ นี่ สองหน่วยมันตัวนี้ อยู่จุ่มนี่ ดกอยู่เด้พี่น้อง ดกเติบพุ้นล่ะ ข้างบนบ่ มีแต่บักเบญพุ้นล่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ไหมพี่น้อง อันสั่งนำเพิ่นมาแต่ทางเน็ตนั่นล่ะ สั่งมา มาปลูกเสี่ยงเบิ่งซื่อ จะได้ผลบ่ได้ผลว่าซั่น โอเคพี่น้อง ดกคักต้นนี่ นี่ ต้นมันก็บ่ใหญ่ปานใดดอก กำลังสิใหญ่น่ะ นี่ต้นเพิ่นก็ได้ <coughs> มันเป็นกิ่งตอน จริงๆ ตอนเฮาก็มาปลูกโลด เอาลงดิน บ่ได้เฮ็ดหยัง ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ มีแต่หดน้ำยามแล้ง ยามฝนมาก็ปล่อยธรรมชาติโลด นี่สุกแล้วนี่ ไว้จักมื้อสองมื้อ มันก็กินแซ่บ ย่างอ้อมมาทางพุ้นก่อน โอ้ หลายหลายหลาย เออ สุกหลายแล้วพี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่พร้อมนี่พุ้น สมควร หมากเบน ภาษาภาคกลางเขาเอิ้นอิหยัง หมากตะกบตาควายบ่ ตะกบ ตะกบใหญ่ บ้านเฮาเอิ้นหมากเบน บ้านทางอีสาน บางทีก็หลายอยู่พี่น้อง โอ้ หลายหลาย มันดกคัก แต่ว่าหน่วยสุกมันมีบ่ เด้หน่วยหนึ่ง เอาไว้ถ้าเก็บตอนมันเที่ยๆ ดีกว่า ตัวนี้ มันสิมีมือดีมาเอาก็บ่รู้จัก <laughs> แล้วก็ซ่างหัวมัน หน่วยได้สุกอีหลีค่อยเอา พร้อมที่สิกิน เก็บ โอ้ละ โอ้ ดกเด้ งานเด้ ดกพี่น้องคุณ นี่ โอ้ พวงนี่ โอ้ละ พวงนี่พี่น้องเอ้ย สี่หน่วยนี่สุกสาม เออ เก็บออกก่อน เออ นี่ไปแจกพี่แจกน้องดอกพี่น้องเอ้ย กินก็บ่หมดดอก แจกพี่แจกน้องกิน มันก็แต่สะออนให้พี่น้องหน่วยใหญ่อยู่ สมราคาอยู่ ตัวละ 150 บาท <laughs> ซื้อมา สมราคาพี่น้อง เอา เก็บหมากเบน เก็บหมากเบน ใกล้สุกหลายแล้ว เที่ยหน้านี่สิสุกหลายกว่านี้ ตอนนี้มันกำลังสิเหิมหลาย ซุมออกแดงๆ น้อยๆ นี่ก็ทันได้เก็บละ เข้าท่าอยู่พี่น้องเอ้ย บาดนี้ แต่แม่นเฮาตอนแล้วเอาขยายพันธุ์นี่ ผมว่าสิโอเคอยู่เลยนี่ เฮ็ดเป็นสวนเลย มันก็จะเป็นสินค้าได้เนาะ สิตอนเอากิ่งมันสิดอก สิขยายพันธุ์ เพราะว่าซื้อมาเนี่ยเป็นกิ่งตอนไหม นี่สองต้นนี่ นั่นต้นหนึ่ง ต้นนั้นบ่ดกปานใด แต่ว่ากับหน่วยใหญ่ หน่วยสุกคือกัน ที่เก็บที่แรกนั่นล่ะ โอ้ เข้าท่า เข้าท่าพี่น้อง หมากเบนซุมนี้ สมราคา เบี้ยละ 150 เบี้ยคาคืบนี่ล่ะ ยังย่านมันตาย เอามาปลูก เอามาชำไว้ตั้งโดน แล้วค่อยเอามาลงดิน ชำไว้ประมาณ 3-4 เดือนไปได้พี่น้อง ให้มันแข็งแรงคักๆ ค่อยมาลงดิน มันก็เลยบ่ตาย เอาครับ สำหรับคลิปเก็บบักเบนกะส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ